หนึ่งชายแดนไทยพม่า มีชื่อว่าหมู่บ้านเมียงปลองเมียงแปลง มีประชากรราว สี่ร้อย คน หญิง สองร้อยยี่สิบห้า คน ชาย หนึ่งร้อยสามสิบ คน และระบุเพศไม่ได้อีก สี่สิบห้า คน มีกำนันชื่อว่านายอัตตปือระบือโลก มีผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายพิศวงงมงาย และมีพลตำรวจโทชัยโยเทระเบิดเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจเมียงปลองเมียงแปลง ทั้งสามเป็นบุคคลที่ซื่อตรงต่อหน้าที่ ไม่เคยรับสินบนใคร และทำงานโดยไม่สนใจว่าคนที่ทำผิดจะเป็นใคร เป็นลูกเต้าเหล่าใคร ถ้าทำผิดทั้งสามจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ไม่เว้นแม้แต่ลูกตำรวจ ลูกข้าราชการหรือลูกคนรวย ตัวของนายจรวยสวยสะอื้น มีลูกชายหนึ่งคนชื่อนายตามฝันสวยสะอื้น เมียชื่อนางอุไรไหปลาร้า ครอบครัวนี้ยากจนมาก พ่อเก็บขยะของเก่าขาย แม่ทำงานรับจ้างและทำนา ครอบครอบครัวนี้จะสอนลูกเสมอว่า
ลูก พ่อแม่ไม่มีเงินทองมากมายมีแต่ความรัก ลูกต้องตั้งใจเรียนนะลูก พ่อแม่จะพยายามส่งเสียให้ลูกเรียนสูงทำงานสบายครับไม่ต้องไม่ต้องทำงานหนักนะพ่อตั้งใจเรียนนะลูกครับ
เวลาว่าง เวลาว่างก็จะทำตามที่พ่อแม่สั่ง อ่านหนังสืออย่างตั้งใจ แม้จะทำงานหนักเพียงใด แต่พ่อแม่ของตามฝันก็จะพยายามส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีให้ได้
สองหนึ่งเป็นสอง สองหนึ่งเป็นสองสอง สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นแปด สองแปดสิบสาม
ครอบครัวของนายถลำดำเสมอ มีลูกชายหนึ่งคน ชื่อนายถลุงดำเสมอ มีเมียชื่อนางถลาพาเพลิน เป็นครอบครัวที่รวยมาก เป็นเศร ฐีมีทรัพย์สินประมาณหนึ่งหมื่นล้านบาท นายถลุงเป็นเด็กที่พ่อแม่ตามใจอยากได้อะไรก็ได้ ไม่สนใจเรียน จนไปเจอเพื่อนที่ชื่อว่านายถ้วย นายถ้วยเป็นพวกติดยาเสพติด ก็เลยชักชวนให้นายถลุงเสพยาบ้า นายถลุงซึ่งเป็นเด็กเกเรอยู่แล้ว ก็เลยลองเสพดู พอเสพไปเสพมาก็ติดยาบ้า พอเสพหนักเข้าก็เกิดอาการหลอน นึกว่าจะมีคนมาฆ่า วันหนึ่ง ในระหว่างที่นายถลุงกำลังประสาทหลอนอยู่นั้น นายสว่างบ้านไกลเดินผ่านมาพอดี นายถลุงเห็นเข้าก็นึกว่านายสว่างจะมาฆ่า จึงได้จับตัวนายสว่างและเอามีดจี้คอนายสว่างไว้ พอมีคนมาห้าม
เฮ้ยพูดใส่ไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย นายถลุงเลยเอามีด ปาดคอนายสว่างจนเสียชีวิต และได้หลบหนีไปซ่อนตัว เมื่อกำนันอัตตปือผู้ใหญ่บ้านพิศวงและพลตำรวจโทชัยโยทราบเรื่อง จึงได้นำกำลังเข้าไปจับกุมที่บ้านของนายถลัง พอตำรวจไปถึง นายถลำกลัวลูกติดคุกจึงปกป้องลูกโดยไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับกุมภายในบ้าน
หยุด ข้ามีเงินทองมากมาย รวยล้นฟ้า ใครกล้าแตะต้องลูกข้า พวกแกเหรอ เป็นใคร ก็ลองดู พวกแกโดนไล่ออกทั้งหมดแน่ ไม่รู้ซะแล้วว่าข้าเป็นใคร ไหนไอ้คนที่ตาย เป็นใคร เดี๋ยวมาเอาเงินกับข้าสิบล้านนะให้เรื่องมันจบโอเคปะ
ใช่ข้าไม่ผิด
มันจะมาฆ่าข้า
มันจะมาฆ่าข้า มันตายก็ไปเอาเงินพ่อข้าสิบล้าน โอเคปะ เห็นไหมสิบล้าน สบาย เลย โอเคปะ
ผู้ต้องหาจะเป็นใคร
รวยขนาดไหน
ถ้าทำผิดกฎหมายบ้านเมือง จะต้องโดนลงโทษให้หมด เราเว้นไม่ได้
ทั้งสามคนเลยนำกำลังเข้าบุก จับกุมนายถลุง นายถลุงเลยโดนจับและโดนตั้งข้อหาฆ่าคนตายและมียาเสพติดไว้ในครอบครองทำให้โดนจับติดคุกตลอดชีวิตพอโดนจับเข้าห้องขังนายถลุงยังได้ด่าพ่อแม่อีกว่า
พ่อแม่ไม่รักผมเลย มีเงินมีทองมากมายพ่อแม่ไม่ช่วยอะไรผมเลย แย่มากพ่อแม่ใจร้าย
โถแม่ เมื่อพ่อแม่ได้ยินคำนั้นที่ลูกด่าทำให้พ่อแม่ของนายถลุงตรอมใจจนเสียชีวิต ตามฝันตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำที่พ่อแม่สอนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจึงสอบเข้าเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พอเรียนจบได้เป็นหมอตามที่ใฝ่ฝันมาแต่เด็กเลยให้พ่อแม่เลิกทำงานหนักให้ทำงานเบาๆ
พ่อแม่ ผมเรียนจบแล้วครับ ผมจะไปทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ครับ พ่อแม่จะได้สบายสักทีครับ
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนทั้งจนและรวยคนใหญ่คนโตต้องอยู่ภายใต้กฎหมายจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้และยาเสพติดเป็นสิ่งอันตรายคนเสพตายคนขายติดคุก